ทีนี้ในคำปฏิญาณตนนี้มีอยู่3ไตร นะครับ สรุปแล้ว3ไตรก็คือ1ไตรรัตน์คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา และไตรสิกขาคือทานศีลภาวนา เพราะฉะนั้นคำปฏิญาณตนอันนี้นี่ครอบคลุมสำหรับชาวพุทธทั้งหมดคือ3ไตร3ไตรนี่คือไตรรัตน์ใช่ไหม ไตรรัตน์ ไตรลักษณ์ และก็ไตรสิกขา ทีนี้3ไตรนี้อยู่ที่ไหน3ไตรอยู่ที่ไหน ขออนุญาตใช้เวลานิดหน่อย3ไตรนี้อยู่ที่ไหน ไตรรัตน์พระพุทธเจ้าเป็นใคร พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เดิมชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ได้พัฒนาตนเองด้วยศีลสมาธิปัญญา จนมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่อยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่ในร่างกายของเรา ก็คือธรรมะ มองเห็นธรรมะที่อยู่ในตัวเรา เมื่อมองเห็นได้ตรัสรู้ธรรมที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ในลมหายใจเข้าออกของเรา จนเป็นผู้บุคคลผู้ประเสริฐ ซึ่งเรียกว่าสังฆะคือพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นพระพุทธอยู่ที่ไหน ที่ตัวเรา ธรรมะอยู่ที่ไหน ที่ตัวเรา สังฆะอยู่ที่ไหน ตัวเรา พระสงฆ์เนี่ยไม่ใช่คือนี่ โยมก็เป็นพระสงฆ์ เป็นพระสงฆ์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพุทธธรรมะสังฆะอยู่ที่ตัวเรา คนพอได้ปฏิบัติธรรม เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มองเห็นสรรพสิ่งไม่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะเราได้ฝึกฝนตนเองด้วยทานศีลภาวนา ด้วยศีลสมาธิปัญญาอย่างช่ำชองแตกฉานแล้ว เพราะฉะนั้นสามไตรเนี่ยจึงอยู่ในตัวของมนุษย์คนหนึ่งคือไตรรัตน์ ไตรลักษณ์ และก็ไตรสิกขา นะครับ นะไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยปฏิญาณตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะสวดมนต์เดี๋ยวโยมว่าตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าดังๆนะปฏิญาณตนต่อพระรัตนตรัยว่า
ขอปฏิญาณตนต่อพระรัตนตรัยว่า
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่แสวงหาบุญจะไม่แสวงหาบุญญาเขต
จะไม่แสวงหาบุญญาเขต
นอกพระพุทธศาสนา
นอกพระพุทธศาสนา
ไม่ถือมงคลตื่นข่าว
ไม่ถือมงคลตื่นข่าว
ไม่กล่าวจาบจ้วง
ไม่กล่าวจาบจ้วง
ติเตียนพระรัตนตรัย
ติเตียนพระรัตนตรัย
ไม่บริภาษพระสงฆ์ผู้ทรงศีล
ไม่บริภาษพระสงฆ์ผู้ทรงศีล
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักบำเพ็ญเพียร
จะบำเพ็ญเพียร
ฝึกฝนอบรมตน
ฝึกฝนอบรมตน
ให้เจริญด้วยทานศีลภาวนา
ให้เจริญด้วยทานศีลภาวนา
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เสียสละช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
เสียสละช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
เพื่อประโยชน์สุขและความดีงาม
เพื่อประโยชน์สุขและความดีงาม
จักอุปถัมภ์ค้ำจุน
จักอุปถัมภ์ค้ำจุน
สนับสนุน
สนับสนุน
และปกป้องพระพุทธศาสนา
และปกป้องพระพุทธศาสนา
ให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป
ให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป
โยมว่าพร้อมกันนะไม่อาตมาไม่ได้ว่านำให้โยมตั้งนะโมสามจบก่อนนะ 1 2 3
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้า ธรรมทูตคฤหัสถ์ขอปฏิญาณตนต่อพระรัตนตรัยว่า สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่แสวงหาบุญเขตนอกพระพุทธศาสนา ไม่ถือมงคลตื่นข่าว ไม่กล่าวจาบจ้วง ติเตียนพระรัตนตรัย ไม่บริภาคพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญเพียรฝึกฝนอบรมตน ให้เจริญด้วยทาน ศีล ภาวนา มีความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพื่อประโยชน์สุขและความดีงาม จะอุปถัมภ์ค้ำจุนสนับสนุน และปกป้องพระพุทธศาสนา ให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป
คำว่าประโยชน์สุขและความดีงามเนี่ยคือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยมีวัตถุประสงค์3อย่างคือช่วยเขาให้ได้ประโยชน์คือหิตะนี้ประโยชน์ นะครับประโยชน์ในชาตินี้ประโยชน์ในชาติหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งถ้าการช่วยเหลือไม่ได้เป็นประโยชน์แต่ไม่เป็นไปเพื่อความสุขและความดีงามความดีงามในที่นี้คือสุมังคละสุมังคละนี้ดีงามหิตะนี้ประโยชน์สุขะนี้ความสุข ดีงามคือสุมังคละการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จะต้องเป็นการช่วยเหลือให้เป็นไป3อย่างนี้คือประโยชน์ สุขและความดีงาม3อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้โยมอย่าไปทิ้งนะก็เราทำวัดสวดมนต์เสร็จก่อนนอนก็อ่านนะครับตรงคำว่าไม่แสวงหาบุญญาเขตแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะครับเช่นไม่แสวงหาบุญญาเขตหยุดแล้วก็นอกพระพุทธศาสนานะครับจะได้พร้อมกันหลังจากนี้ไปพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิระศาสนวิเทศจะนำสวดมนต์เดิมว่าจะทำสวดมนต์แปลเป็นภาษาอังกฤษโยมก็บอกว่าขนาดภาษาไทยขน่อยก็บอกอ่านบ่ได้ อย่าไปว่าภาษาอังกฤษขน่อยก็ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้เดิมเนี่ย ผู้อำนวยการวิทยาลัยวัฒนธรรมทูตท่านทำหนังสือมาท่านก็อยากพาโยมสวดมนต์เช่นโย โสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ อิ Truly is the blessed one, the worthy one, the perfectly enlightened one เนี่ยเขาสวดกันอย่างนี้นะที่มหาจุฬาเนี่ย เห็นหน้าตาจะติดลบแต่ว่ากบและติดใจ เขาสวดกันอย่างนี้นะเห็นหน้าตาบ้านนอกเขาสวดแปลบาลีอังกฤษนะโยมนะ เนี่ยดูพระครูสมศักดิ์เนี่ยเขาที่วัด ไอ้เบลเยียมเนี่ยท่านสวดอย่างเงี้ยนะเขาจะสวดมนต์นะก็จะเดี๋ยวดูให้ เป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ อย่างเช่นอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา The blessed one, the worthy one, the perfectly enlightened one พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ I pay homage to the awakened one, the blessed one เขาสวดอย่างนี้ นะโยมบางคนว่าภาษาไทยขน่อยก็อ่านบ่ได้ บ่ต้องบอกภาษาอังกฤษมานะ แล้วแต่หลวงพ่อท่านจะนำสวดยังไงนะครับ โอเคนะครับนะจะได้อาราธนาหลวงพ่อนำสวดมนต์
โยโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
อิเมหิสักการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสักการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามิ
ยัมมะมะโกมยันตังภควันตังสรณังคตังปุริสาปปจิตาโยโนภ ภควาสัทธา ยัสมิงภควติพรหมจริยังจรามา ตัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะธาระหังอาโรปิเตยภิปูชิตวา อภิวาทนังกริมา หันทธานิมยันตังวันตังวาจายะอภิกายิตุง ปุปภาคณมการัญเจวะพุทธานุสตินยัญจากโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโณกิติสัตโตอภุกโต เหติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัท เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติอันธมยังพุทธาภิกีติงกโรมเส